สวัสดีครับญาติธรรมทุกคนนะครับวันนี้พงศ์ สมบัติพ่อ Channel นะครับคุณพงศ์คนเดิมขออนุญาตอัปเดตเปิดกรุกันให้หลายรุ่นนะครับต้องบอกว่า ตอนนี้กระแสพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของพวกเราที่เราเคารพกันเป็นอย่างสูงสุดหายากขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ต้องพูดกันตามตรงว่าผมรู้จักพรรคพวกเซียนหลายๆสายนะฮะไม่ขอเอ่ยนามครูบาอาจารย์อะไรก็ไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่ทิมวัดนาหารไร่หรือว่าหลวงปู่โต๊ะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทุก ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีคุณ ราคาผ้าเนี่ยใช้คำว่าลดลงมา สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะครับแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกของสายของเราสายของเราก็คือสายวัดท่าซุงของเราเนี่ย ราคาเนี่ย ไม่ลง แล้วก็ค่อยๆย่ำฐานขึ้นกระตึบกระตึบนี่เกิดถึงแรงศรัทธาที่พระเครื่องของท่านพระบูชาของท่านเขาเอาไปใช้แล้วเขาได้ผลจริง เขาได้ไปองค์หนึ่งแล้วเขาก็อยากได้รุ่นนี้ได้คำข้าวปุ๊บอยากได้หางหมากได้เหรียญนั่นได้เหรียญนี่อยากได้ทำน้ำมนต์อยากได้เป็นผ้ายันได้อะไรเพราะว่าอะไรครับของที่หลวงพ่อท่านทำไว้ถ้าไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานของท่านจริงๆเขาจะไม่สนใจเลยแต่นี่คือสายศรัทธาจริงๆและสายเราเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับพระเครื่องเนี่ยเป็นเรื่องรองๆนะเรื่องการปฏิบัติในอารมณ์ใจของพระกรรมฐานไม่ว่าคุณจะสวดภาวนาพระคาถาเงินล้านหรือว่าคุณจะเข้าสมาธิขั้นสูงตัดกิเลสเป็นพระอริยเจ้าในเบื้องต้นคุณต่างก็ต้องใช้วัตถุมงคลทั้งนั้นเลยผมขอบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ ถ้ามีกำลังก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าราคาเนี่ยผมอยู่ในวงการของพระเครื่องหลวงพ่อวัดท่าซุงมา ผมใช้คำว่านานผมก็เห็นวิวัฒนาการขึ้นมานะฮะกราฟมันไม่มีลงนี้ลงไปค่อยๆมันไม่ได้ไปเวอร์ไปอย่างนี้ไม่มีฮะค่อยๆไปแต่กระตึบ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 เพราะฉะนั้นมีโอกาสถ้าไม่เบียดบังกำลังทรัพย์มากเกินไปคุณควรจะเก็บไว้วันนี้ผมมีมานำเสนอที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยคือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงรุ่นที่ทันท่านทั้งหมดที่ผมสะสมเอาไว้แล้ววันนี้จะเปิดคลิปให้อาจจะ อาจจะไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับก็ค่อยรีวิวดูกันไปนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับทางด้านฝั่งขวามือของผมเดี๋ยวกล้องแพนมานะครับ <coughs> ตรงนี้นะฮะ ที่เห็นเลยนะครับอันนี้จะเป็นจักรพรรดิพระเครื่องของหลวงพ่อวัดท่าซุงเหมือนกันนะครับแต่ตากล้องขยับเข้ามาใกล้นะจะเขาจะได้เห็นพระนะลูกเออ นี่นะ นี่นะครับอย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นพระแก้วมรกตหน้าตักเก้านิ้วเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปลุกเสกในพระอุโบสถวัดท่าซุงมีรูปเก่าที่ท่านปลุกเสกอยู่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด องค์นี้จะหายากสุดๆไปเลยนะครับจะเป็นขนาดไซส์เก้านิ้วพระเกศเปลวเพลิงสามารถถอดออกได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ย่อมลงมาก็จะเป็นขนาดห้านิ้วด้านหลังจะเขียนว่าศูนย์ศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นรุ่นเก่าทันหลวงพ่อทั้งหมดพระบูชานะครับส่วนขวามือสององค์ซ้ายนั่นเป็นรูปหลวงปู่กับหลวงพ่อเนี่ยสร้างปีสามหกหลังหลวงพ่อมรณภาพเป็นรุ่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พุทธยาโนอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงต่อจากหลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านปลุกเสกเอาไว้ก็คือออก ราคายังย่อมย่อมอยู่อันนี้ยังยังน่าสนใจยังไม่แพงถ้าเป็นสององค์ที่ลงลงสีนี่นะครับส่วนที่เหลือนี่จะเป็นรุ่นเก่าทันหลวงพ่อทั้งหมดราคายังจับต้องต้องได้วันนี้ที่มีมาแนะนำเลยก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับขนาดหน้าตักสองนิ้วครึ่งเป็นเนื้อเรซินองค์นี้จะออกที่ศูนย์ปฏิบัติพระกรรมฐานของท่านอาจารย์ชนะสิริไพโรจน์ที่บ้านหมอสระบุรีซึ่งเป็นลูกศิษย์ในสายวัดท่าซุงแล้วก็หลวงพ่อทำพิธีปลุกเสกให้แล้วทันหลวงพ่อส่วนองค์นี้จะเป็นพระบูชาแก้วใสสามนิ้วนะครับ ปางสุโขทัยนะครับ ทำกรรมฐานได้ดีมากเพราะว่าองค์ไม่ใหญ่มากและราคายังพอจับต้องได้เป็นรุ่นเก่าทันหลวงพ่อนะครับสีจะน้ำผึ้งแบบนี้นะครับถ้าถ้าใสๆเลยนะรุ่นไม่ทันอันนี้รุ่นทันปีสองแปดทั้งหมดนะครับขยับมาทางด้านซ้ายมือของกระผมนะครับอันนี้เป็นพระบูชาที่อยากได้กันหลายๆคนมากเลยนี่คือพระรูปพระโฉมของสมเด็จพระวิสุทธิเทพคือบารมีพุทธเจ้าทุกองค์บนพระนิพพานจะเป็นหน้าตัก เจ็ดนิ้วสูงสิบสี่นิ้วสูงคือตรงนี้สิบสี่นิ้วองค์ใหญ่มากนะครับเป็นรุ่นเก่าทันพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับทั้งสามองค์ปลุกเสกรุ่นเก่าสมัยเก่าปีสามสิบและส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นพระแก้ว เชียงแสนสุโขทัยห้านิ้วเหลืองน้ำผึ้งเข้มจัดสวยจัดเลยแล้วก็รูปหลวงปู่ปานวัดบางนมโคแบบแก้วสายซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วอันนี้ก็นานๆนะในรอบสองเดือนเพิ่งจะได้เข้ามาองค์เดียวก็ ทักทายกันมาผมจะได้ถ่ายรูปทุกมุมให้คุณดูว่าสวยแค่ไหนราคาเป็นยังไงราคาพอจับต้องได้นะครับ ในส่วนของพระเครื่องนะครับพระเครื่องวันนี้ก็จะมีอยู่พอพอประมาณจะไม่เอา ออกมาครบทุกรุ่นหรอกนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปเอาพอที่ผมจะรีวิวไหวเดี๋ยวเราจะสลับมาดูพระเครื่องว่าวันนี้มีอะไร พร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วดูผมจะพูดราคาไปเลยแล้วก็บอกอนุภาพประวัติคุณเอาองค์ไหนองค์ตรงก็ทักไลน์ผมมาทักไลน์เสร็จก็บอกคุณพงษ์องค์นี้ราคาเท่าไหร่เป็นแบบไหน หลวงพ่อปลุกเสกปีอะไรราคาเป็นยังไงผมก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างบอกในไลน์งดรับโทรศัพท์ทุกกรณีเหมือนเดิมขอแค่ติดต่อกันทางไลน์เท่านั้นนะครับไลน์พงแปดแปดเก้าแอดนะครับเดี๋ยวขึ้นใต้ช่องให้และที่สำคัญก็คือโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับต้องระวังให้จงหนักไลน์ของผมจะผู้ติดตามอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนนั่นคือไลน์ของผมนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของพระเครื่องกันได้เลยครับ เนี่ยครับ ปกติให้ดูทีละรุ่น วันนี้คุณเอาไปทีละถาดแล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นต้นโทนนะเอาเท่าที่ไหวแล้วกันบทหลวงพ่อสงเคราะห์ท่านจะให้มาท่านกันให้มาจากบ้านลูกศิษย์รุ่นเก่า ใช้คำว่าเขาเก็บดีมากเขาเก็บในอัลบั้มเหรียญ สามสี่สิบปีไม่ได้ใช้เลยพระชุดนี้ต้องบอกว่ามากมายหลายรุ่นแล้วก็มีหลายราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเดี๋ยวเริ่มกันทีละรุ่นเอาตรงไหนก่อนนี่ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเอารุ่นแรกก่อนนี่ครับนี่นี่ได้มาสี่เหรียญห้าเหรียญเห็นไหมฮะ หลวงพ่อ ยืนถือไม้เท้าเนื้อกระไหลนาค นี่ถามกันมาหลายท่านแล้วผมหาไม่ได้ชุดนี้ได้มาห้าเหรียญพระบ้านเดิมๆสวยมากๆนะครับที่เห็นชุดแรกนี่คือเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในวงการจะเรียกกันว่าพระยืนสามสิบศอกวัดจันทรามท่าสุง เหรียญชุดนี้ในวงการจะเรียกกันว่าเหรียญหลวงพ่อเงินไหลมาเทมามีในหนังสือตำราสมบัติพ่อให้ชัดเจนว่านี่คือรุ่นเก่าแท้ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ผมโฟกัสรุ่นนี้เพราะว่าหลายคนเขาไปไหว้เขาไปขอลาภกันแล้วเขาเฮงจริงๆถ้าคุณดูนะแม่ชีทศพรที่เขาใช้เรื่องสแกนกรรมมานะเขาดังๆเขาบอกว่าถ้าใครตกทุกข์ได้ยากเรื่องลาภไปสวดคาถาเงินล้านต่อหน้าหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาองค์จริงอยู่ที่วัดท่าสุงคุณ องค์จริงอยู่ที่วัดท่าสุงแล้วคุณไปปฏิบัติกรรมฐานไปนั่งสมาธิสวดบูชาคาถาเงินล้านให้ท่านทักสามสิบจบจบรับรองว่าวิบากจะคายแล้วลาภมันจะไหลมาเทมา แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเรามีของรุ่นเก่าทันสมัยหลวงพ่อนี่คือเดิมๆเลยนะครับจะมีทั้งกระไหล่ซีดๆนะครับเป็นแบบผิวหิ่งๆแล้วก็แบบวิ้งๆแบบนี้เลือกแบบไหนชอบแบบนั้นด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อยืนถือไม้เท้าแบบนี้บอกพศไว้ชัดเจนว่าปีสามสามหลวงพ่อมรณภาพปีสามห้าเพราะฉะนั้นชุดนี้คือทันหลวงพ่อในวงการเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาเช่าหาระวังนะครับรุ่นนี้ปลอมได้เฉียบมาอันนี้ภาพบ้านเดิมๆสแกนแล้วทุกเหรียญว่าแท้ และสวย นี่นะครับเหรียญแรกนะครับหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาสวยเป๊ะเลยนะครับปิ๊งปิ๊งเลยนะครับชุดนี้มีห้าเหรียญนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะอ่าเสร็จแล้วผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็รีวิวกันไปเพลินๆชอบใจก็เช่าไม่ชอบใจก็ชม ไม่ได้ความรู้ทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครเขามีของจริงเยอะขนาดนี้เรามาให้คุณนั่งดูรีวิวอย่างนี้หรอกเพราะว่าบางทีเขาบอกก็กลัวเสียหน้าพระไอ้ผมไม่กลัวแล้วครับกลัวทำไมของเนี่ยไม่เล่าก็ลืม นะเอาของจริงมาให้ดูรุ่นต่อไปที่จะแนะนำเลยก็คือเหรียญบินปีหนึ่งแปดนะครับนี่กระไหล่ทอง เนื้อทองแดงแล้วก็ กระไหล่ชุบเงินเหรียญนี้ปีหนึ่งแปดครบรอบร้อยปีเปิดหลวงปู่ ร้อยปีเกิดหลวงปู่ปานวัดบางนมโคด้านหลังจะเขียนไว้ชัดเจน ปีหนึ่งแปดและรุ่นนี้จะต่อโค้ด run number ไว้ เห็นไหมเอ่ย สี่ห้าสองหนึ่งสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีด้วยกันทั้งสามเนื้อคือชุบทอง ลมดำและชุบเงินชุดนี้คือเหรียญบินคำว่าเหรียญบินก็คือตอนพุทธาภิเษกเสร็จในพระอุโบสถเปิดปรากฏการณ์ที่ว่าเขาเห็นเหรียญรุ่นนี้บิน บินจริงๆบินในโบสถ์วัดท่าสุงแล้วก็กลายเป็นรุ่นท็อปฮิตของสายวัดท่าสุงอีกรุ่นก็คือเหรียญบินปีหนึ่งแปดผมมีครบเลยนะครับวันนี้ปกติเจอแต่เหรียญเงินใช่ไหมนี่ชุบทองหายากนี่ลมดำหายากกว่า มีแค่นี้เดี๋ยวดูก่อนนะนี่สาม สี่ สี่เหรียญห้าชุบทองอีกเหรียญหก ครบแล้วมั้งหมดยัง ช่วยกันดูหน่อย นี่ เห็นไหม มีกระไหล่เงินสองกระไหล่ทองสองแล้วก็ทองแดงลมดำมีหกเหรียญนะฮะ นี่ ยังไม่แพงครับยังเล่นกันอยู่ในระดับ สองสามพัน ไม่แพงมากยังพอจับต้องได้ก็จะเอาเหรียญไหนคุณก็ทักมานะจะเอาเนื้อไหนหรือจะเก็บครบเซตไปเลยผมจะได้ดูราคาให้อ่ะรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตวาง เรียงไว้ตรงนี้นะครับพระคุณหลวงพ่อนะครับนี่นี่ ต่อไปอะไรดีครับ เอาเหรียญหลักหน่อยไหมนี่นี่รู้อยู่แล้ว ทำน้ำมนต์เหรียญรุ่นเดียวที่คลายกฎแห่งกรรมได้ แล้วราคาแพงมานานแล้วเคยราคาพุ่งขึ้นสูงเกือบเหรียญละสี่หมื่นตอนนี้ราคาตลาด ซบเซาลงมาก็ใครจะเก็บช่วงนี้เก็บเถอะครับ อย่ารอให้ไปเหรียญแล้วเป็นหลายหลายหมื่นเป็นแสนเลยครับนี่นี่นี่ใส่ปิ้งแบบนี้เขาเรียกผิวกระจกนะอย่างนี้ผิวกระจกนะดูนะ เลี่ยมเดิมจากวัดนี่ ใครไวใครได้นะปิ๊งปิ๊งเลยนี่เดิมๆต้องมี คราบพลาสติก อันนี้บล็อกอะไรบล็อกคอขีด ทำน้ำมนต์เลี่ยมเดิมวัดมีเหรียญเดียวนะไม่ต้องแย่งกันนะ นี่วางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็สมเด็จองค์ปฐม เนื้อโลหะหรือว่ารุ่นยันกลับปีสามห้านี่เนื้อกระไหลทอง แชมป์เลย เช่าหาดูดีๆนะครับระวังของแท้ทุกองค์จำไว้นะจำไว้นะของแท้นะนี่ดูข้างล่าง เห็นไหมเห็นรอยก้านช่อไหมแล้วก็รอยตรงข้างบน เป็นขีด แท้ๆเป็นอย่างนี้ใครทำไม่ดีย้อนกลับหมดเป็นองค์ปฐมรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อนะครับนี่เป็นเนื้อกระไหลชุบทองนะครับยังจับต้องได้ราคายังพอไหว สวยๆแบบนี้อดใจไหวหรือเปล่าอดใจไม่ไหวจ่ายสตังมาซะดีๆนี่ อะไรต่อดี นี่ไหมล็อกเก็ตรุ่นนี้หายาก ที่เราเจอปกติจะเป็นหลังยันเกาะเพชรถูกไหมฮะ นี่ซองเดิมเลย ที่เราเจอจะเป็นหลังยันเกาะเพชรแต่ ชุดนี้นี่มีอยู่ห้าหกองค์ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพิมพ์หายากคือหลังท่านท้าวมหาชมพูจะเป็นยันท่านท้าวมหาชมพู ที่ผมชอบชุดนี้เพราะว่าอ่านในหนังสือประวัติอธิบายที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเต็มที่คนมียันชุดนี้หรือคนมีเหรียญนี้ เคราะห์ร้ายจริงๆแค่เนื้อแตก แค่เนื้อถลอกแต่รับประกันว่ากระดูกจะไม่หัก ถ้าถึงที่ตายจริงๆสมมติว่าคุณหมดอายุขัยจริงๆแล้วคุณบูชาเหรียญรุ่นนี้แล้วคุณนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนึกถึง ท่านปู่ท้าวมหาชมพูผู้เป็นเจ้าของยันเจ้าของตำราพระร่วงยันนี่คือยันยันองค์ท่านท่านยันท้าวมหาชมพู จะอนุญาตให้กลับมาตายที่บ้านได้นี่ เขาเรียกว่าตายไม่ให้ตายรุ่นนี้นะล็อกเก็ตหลวงพ่อหลังยันท้าวมหาชมพูนี่หายากที่สุดปกติจะเจอยันเกาะเพชรนะครับแล้วก็จะสร้างมาพร้อมๆมาคู่กับเหรียญเหรียญหลังยันท้าวมหาชมพูชุดนี้ เหรียญหลังหลังยันท้าวมหาชมพูชุดนี้ก็คือเหรียญบูชาพระคุณหลวงพ่อองค์ซ้ายนี่ไม่ค่อยสวยนี่ก็ถูกหน่อยเนี่ย องค์นี้ก็ไหลเต็มวิงวิงม่วงม่วงแบบนี้ก็แพงนิด เออเห็นไหม เห็นไหมครับว่ายันท้าวมหาชมพูเป็นแบบนี้ เหมือนกันไหม เหมือนเด้นี่ นะครับแล้วก็ต่อมาด้วยของราคาย่อมเยาลงมานิดนึง ราคาย่อมเยาลงมานิดนึงก็เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพัดยศนะ อย่างนี้อย่างนี้ของของของดีราคาเบา ของดีราคาเบาๆเลยนะไม่ถึงพันเนี่ยล็อกเก็ตพัดยศหลวงพ่อรับสมณศักดิ์ด้านหลังนี่ซองเดิมๆนะครับยันเกาะเพชรวัดท่าซุงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับนี่มีหลายองค์อยู่นะ ไม่ต้องรีบในการเนี้ยแต่ก็อย่างว่าแหละผมก็ไม่รู้แล้วบางคนก็อยากจะได้ห้าองค์สิบองค์ใครจะไปรู้แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งเป็นรูปหลวงพ่อ นี่นะครึ่งองค์ครับเต็มองค์ นะครับชุดนี้ขออนุญาตตรงนี้นะครับ ต่อเลยเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่ เจอแชมป์มาให้ดูสองเหรียญ รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเหรียญทรงพุ่มเข้าบินเป็นรูปพัดยศสมณศักดิ์ตอนหลวงพ่อได้เจ้าคุณชั้นสามัญคือพระสุธรรมยานเถระต่อโค้ดตรงสังคติท่าน และข้างหลังเป็นยันอะไรเอ่ยผมบอกแล้วว่ายันหายากก็คือยันท่านท้าวมหาชมพู เห็นไหม ยันเดียวกันไหม แน่ นี่แพงหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่แพงหรอกตอนแพงๆก็โหเจ็ดแปดพันหาไม่ได้ตอนนี้ไม่ไม่ถึงห้าพันเหรียญ ก็ยังจับต้องได้ก็เลยเอามานะครับอะไรต่ออะไรต่อเอาเหรียญหลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะครับ เอาหลักร้อยมั้งเนาะ จะได้ทั่วถึงกันมั่งคนงบน้อยก็จะได้เลือกเช่าด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรเหรียญศูนย์สิทธิ์หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกปีสองกว่าๆมีทั้งกระไหล่ทองและกระไหล่เงิน นี่มีหลายองค์อยู่นะสีทองมีสัก ห้าหกห้าหกองค์กระไหล่เงินก็ เท่าที่เห็นก็มีสักมีสักเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเต็มมือเลย สวยๆกระไหล่เดิมๆนะครับแล้วก็ไม่ถึงพัน ไม่ถึงพันนะมีรูปหลวงปู่และรูปยันเกาะเพชรพุทธคุณเรารู้กันอยู่แล้วครับยันเกาะเพชรนะสะท้อนย้อนกลับไสยศาสตร์ เรียกลาภก็ได้เรียกโชคก็ได้พุทธคุณของพุทธเจ้าพุทโธอัปปมาโนนะคุณไม่ต้องห่วงหาวัตถุมงคลที่เป็นยันเกาะเพชรพวกเราเนี่ยไม่ทันสมัยหลวงพ่อพวกเราเนี่ยเข้าพิธีไม่ทันหลวงพ่อเป่ายันเกาะเพชรแต่ท่านสร้างเหรียญที่ระลึกเวลาเป่ายันมาเพราะฉะนั้นอานุภาพเหมือนคุณมียันเกาะเพชรของหลวงพ่อทุกประการนะครับ ต่อกันด้วยนี่มีองค์เดียวเนี่ยเดี๋ยวไวๆหน่อยเนาะนี่ ดาวในอำเภอหรือดาวยันเกาะเพชรปีสองแปดทันหลวงพ่อครับ เหรียญมหาลาภปีสามศูนย์ ทันหลวงพ่อครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวยมาก ท่านเป็นหนึ่งในคณะท้าวมหาราชทั้งสี่ ปิ๊งแหละ มีสองเหรียญ เนี่ย อ่าอันนี้ลืม ยอดนิยมท็อปฮิต ใครถามผมก็บอกหมดเพราะผมหมดจริงนี่ได้มาใหม่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้บล็อกแรกบล็อกขอบจุดบล็อกเดียวกับหนังสือสมบัติพ่อให้ บล็อกขอบจุดเนี่ยผิวมะขามอย่างนี้แท้ๆต้องอย่างนี้นะครับที่พรรคพวกหรือว่าสมาชิกทางไลน์ท่านส่งมาให้ดูส่วนใหญ่ปลอมหมดนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้ปลอมมานานแล้วของแท้ต้องดูขอบตัดดูอะไรเป็นอย่างนี้ แท้ๆนี่เหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณนี่มีเหรียญเดียวนะเป๊ะเลยเหรียญนี้ วิงวิงนะครับ เหรียญมหาลาภเอกราชปีปีไหนนะลืมไปแล้ว แต่ปีสองก็กว่านี่มั้งรุ่นเนี้ยนะ แต่แท้หมดอะพระพระชุดนี้พระบ้านเขาเดิมๆเนี่ยเขาเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน มงคงมีบูนี่ ผมเช่าบ้านนี้มาผมยังไม่เคยเห็นมีอะไรปลอมเลยนะแท้ อยู่ที่ว่าเขาจะเมตตาให้เอาชุดไหนออกมาให้เราก็ คุณอาครับคุณลุงจ๋าช่วยเอาออกมาให้ผมได้ทำมาหากินบ้างเถิดนะตอนนี้พระช่วงนี้พระหลวงพ่อหายากเหลือเกินครับที่เจอก็ราคาดาวอังคารครับ นะ ไอราคาไม่กลัวกลัวเกด้วยครับไม่มั่นใจนะนี่หลวงพ่อยืนถือไม้เท้านะครับพระสุธรรมยานเถระปีสามศูนย์เต็มองค์เวลาหลวงพ่อมาส่งข้อลูกศิษย์บางทีท่านจะมาในปางนี้หลายท่านเราเคยเล่าให้ฟังนะเวลาหลวงพ่อเขาเรียกว่าหลวงพ่อตามกลับและมโนมยิทธินะท่านจะมาปางนี้เลยแล้วก็เหรียญทองทองนี่เหรียญผูกพันธสีมาปีสองศูนย์นะตรงนี้เขียนว่านะโมพุทธายะเป็นยันองค์พระมีรูปหลวงปู่ปานและหลวงพ่อเขาเรียกว่า two in one เลยรุ่นนี้ยังไม่แพงครับนี่ดู ปีสองศูนย์บอกไว้ชัดเจนนี่นี่น่าเช่านะเล่นกันพันกว่าบาทไม่แพงอะ เหรียญน่าจะมีทั้งแพงพอประมาณแล้วก็ไม่แพงแต่ส่วนใหญ่จะไม่แพงนะผมทำคลิปเนี่ยผมพยายามจะเอาที่แบบว่าพวกเราจับต้องกันได้ครับเศรษฐกิจไม่ดีอย่าไปขูดเลือดขูดเนื้อกันมากนะโดอะไรที่พุทธคุณแบบดีๆเลยก็ของหลวงพ่อนะดีทุกองค์เพียงแต่ว่าเอาที่เราไหวเอาที่เราไหวในที่นี้ก็คือสตังเราพอจ่ายได้คุณ ผมก็บอกว่าเช่าวัตถุมงคลเนี่ยอย่าให้เดือดร้อนตัวเองนะเอาที่ชอบจริงๆของ หนึ่งพัน บาทก็ของ หนึ่งแสน บาทหนึ่งล้านบาทบูชาได้เหมือนกันเอาให้ทันหลวงพ่อเนี่ยอันนี้ปีสองแปดหลังยันเกาะเพชร นะของขวัญวันเกิด นี่ ครบยังเอ่ย เอ่ออ๋อล็อกเก็ตของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้ายหลังองค์ปฐม นี่ อานุภาพเก้าประการ อันนี้หลังพระศรีอริยเมตไตรของขวัญวันเกิดรุ่นสุดท้าย กูผู้ชนะรุ่นแรกลมดำ กูผู้ชนะชุบทอง ทั้งถาดนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย ทันหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ เหรียญพระชนกจักรีหลวงพ่อปลุกเสกปีสามศูนย์ นี่ น่าจะครบแล้วมั้งอ๋อแล้วก็มีนี่ ใบโพชาตรีปีสามห้า ทันหลวงพ่อครับ ใบโพชาตรีปีสามห้าทันท่าน นะ อ่ะถาดนี้ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะครบถ้วนแล้วก็แคป แล้วก็ถามมาเป็นรายองค์ก็ได้ว่ารุ่นนี้หลวงพ่อปลุกเสกปีไหนราคาเท่าไหร่นะครับเริ่มตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเต็มที่ก็ที่แพงสุดของถาดนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญท่านน้ำมนต์ใช่มั้งกับยันกับที่ว่าแพงมีราคานะองค์ละ ก็หลักหมื่นก็อย่างนี้ก็สักสองหมื่น สองหมื่นกลางๆนะครับอย่างนี้ก็ไม่ถึงสองหมื่นประมาณนี้นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นหลักพันหน่อยๆและหลักร้อยไปซะเยอะ หลักพันบ้างหลักร้อยบ้างยังจับต้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นของดีราคาไม่แพง ดูปุ๊บชอบใจปั๊บแคปภาพปั๊บถามพงปั๊บปิดโอนสตังมาปั๊บผมปิดการขายให้จบง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยวดูชุดต่อไป เดี๋ยวดูชุดต่อไปสักครู่นะครับ ใครไม่ทันรอบที่แล้ว ผมเสริมทับทับให้อีกรอบนะฮะ สมเด็จคำข้าวรุ่นพิเศษรูปหลวงพ่อหลังยันเกาะเพชรปีสามสี่ในวงการจะเรียกกันว่าพระคำข้าวรุ่นปืนแตก ด้านลาบเสมอพระคำข้าวทุกรุ่นของหลวงพ่อแต่จะเด่นเรื่องป้องกันอันตราย ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนอาวุธวิทยาศาสตร์ทุกชนิด เนื่องด้วยว่าเป็นหลังยันเกาะเพชรชุดนี้คัดแชมป์จริงไม่อิงนิยาย ยันจะชัดพระจะมีหน้ามีตาจมูกโด่งทั้งหมด รับประกันความสวย รับประกันความเดิมไม่เสริมไม่เติมไม่แต่งเชื่อมือพงสมบัติพ่อได้ เพิ่มข้าวปืนแตกผมมีให้หนึ่งถาดสุดท้ายหมดแล้วนะจ๊ะ นะรอบที่แล้วเอามาต้องสองถาดแล้วก็ บางคนขอสิบองค์ฉันเอาห้าองค์แกเอาองค์นึงแป๊บก็หมดแล้วอันนี้จะเอากี่องค์ก็ทักมาราคายังไม่แพงเก็บพระนะเก็บตอนยังไม่แพงถ้าเก็บตอนแพงแล้วถ้าคุณรวยก็ดีไปนะแต่ถ้าคุณไม่ค่อยมีแล้วคุณไปเก็บตอนแพงอะ มันก็เปลืองสตังค์โดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นรีบเก็บก่อนจะแพงรุ่นนี้ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆสมเด็จคำข้าวรุ่นปืนแตกทันหลวงพ่อปีสามสี่ครับ พระคำข้าวตอนนี้หายากแล้วนะครับเป็นกระแสรอบนี้พระคำข้าวกำลังมานะ แล้วคุณเก็บแบบรุ่นสองราคา สบายกระเป๋าเนี่ยซองสังฆทานเดิมจากวัดท่าสูงสมัยหลวงพ่อ พระสวยทุกองค์การันตีเพราะพระไม่ผ่านการบูชาสมเด็จคำข้าวรุ่นสองซองสังฆทานเดิมวัดผมมีทั้งหมดสิบถุง นะนี่เดิมๆสมัยก่อนเขาทำบุญรับจากบุญหลวงพ่อทำสังฆทานมาชุดละห้าร้อยบาทนะเขาเล่าให้ฟัง จะเอากี่ถุงก็ว่ากันไปหารเฉลี่ยต่อองค์ละถูกเหลือเกินถูกเท่าไหร่ถามมาสิเดี๋ยวจะตอบราคาให้พร้อมรูปรูปภาพความละเอียดสูงพระคำข้าวรุ่นสองชุดห้าองค์ซองสังฆทานเดิมจากวัดมีนะจ๊ะ ชุดนี้ รุ่นพิเศษบรรจุพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์ ชุดนี้เป็นยันนูน คมคม แชมป์ทุกองค์เลยนะ ส่วนถาดนี้เป็นยันจมเนี่ยราคาจะถูกกว่า รอบนี้ได้มาราคาถูกนะครับแล้วก็มีปิดทองเหลืออยู่ สองสาม องค์แค่นั้นเอง ทั้งหมดเนี่ย พูดกันตรงๆเลยนะฮะปกติถ้าคัดสวยจริงๆก็ต้องว่ากัน สี่พัน ขึ้นทุนจริงๆนะเช่ามาจากวัด สามพันสามร้อย บาทคุณอันนี้ก็พูดกันเลยนะว่าทำบุญมาเท่าไหร่ เอาราคาแบบไม่บวกไม่ต้องอะไรกันมากถือว่าแบ่งกันบูชาคุณเจ้ากี่องค์คุณทักมาจะเอายันจมหรือยันนูนผมจะมีราคาต่างกันแค่ร้อยเดียวนะหรือจะเอาปิดทองก็ขยับขึ้นไปร้อยหนึ่งราคาดีมากๆพระข้าวรุ่นพิเศษบรรจุพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์ปีสามห้าทันหลวงพ่อเป็นพิธีชาตรีองค์ปฐมพร้อมองค์ปฐมรุ่นแรก คุณจะเอาคุณเอาเลยนะครับชุดนี้บอกเลยว่าสวยแล้วก็ราคาดีที่สุดเท่าที่เคยขายมาแล้วนะครับเพราะว่าเหลือแค่นี้อยากจะขายให้หมดนะครับจะได้เคลียร์สต็อกของผมไปเอากี่องค์ทักมาเลยนะครับหลายองค์เดี๋ยวดูราคาให้ครับ ชุดนี้เป็นงานเลี่ยมคำข้าวรุ่นสอง ปิดทอง พร้อมเลี่ยม กีบบัวเลื่อนสมณศักดิ์ พระธาตุเสด็จเลี่ยมเงิน ลูกแก้วมณีรัตนะทันหลวงพ่อทั้งหมดวรรณกสิณเขียวแล้วก็สีใสเลี่ยมเงินลงยาอย่างดี ชานหมากชาตีเลี่ยมเงิน มีโต้ชาตีและก็รุ่นอื่นๆนะปีหนึ่งแปดพระทุ่งเศรษฐีถาดนี้หนึ่งถาดจ้ะ นี่ฮะ ชุดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอด้วยสุดยอดตะกรุดที่หายากมากๆของหลวงพ่อคือ วงการเรียกว่าตะกรุดเดินป่าครับตะกรุดเดินป่านี้วิชานี้พระคุณหลวงปู่ปาวัดบางนมโคท่าน หลวงพ่อฤาษีท่านได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ปานของแท้ต้องเป็นดอกสังกะสีแบบนี้และตัดปลายห่วงแบบนี้ตะกรุดเดินป่าชุดนี้เป็นรุ่นเก่าทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูง คำว่าเดินป่าในที่นี้พวกเราสมัยนี้เราไม่ได้ไปเดินแล้วครับเต็มที่เราก็แค่ไปเที่ยวเขาใหญ่ไปโคราชไปนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วผมใช้คำว่าตะกรุดแคล้วคลาดครับ แคล้วคลาดป้องกันอันตรายป้องกันคุณไสยทั้งปวงเพราะวิชานี้คือวิชามหาสะท้อนแต่ผมไม่กล้าเรียกว่าตะกรุดมหาสะท้อนโดยตรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดตำราของหลวงพ่อเพราะตะกรุดเมของท่านมีอยู่แต่วิชานี้ผมใช้คำว่าแคล้วคลาดป้องกันอันตรายได้ทั้งปวงคุณอยากจะหาของแท้ๆตะกรุดที่ทันหลวงพ่อธรรมดาเครื่องรางของหลวงพ่อเนี่ยเครื่องรางจะแพงกว่าพระเครื่องเครื่องรางจะแพงกว่าพยัญ เครื่องรางจะเป็นอะไรที่อานุภาพแรงกว่าเพราะว่าไม่ใช่รูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นวิชาการบางอย่างจะต้องมาในรูปตะกรุดเพราะฉะนั้นผมจะนำเสนอตะกรุดชุดนี้คือตะกรุดเดินป่าวัดท่าสูงทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสูงนี่ลูกศิษย์รุ่นเก่าเขาเก็บไว้บูชาเดิมๆผมมีให้คุณสามดอกคุณจะเอาคุณทักมาราคาสบายกระเป๋านะครับชุดนี้เป็นสมไม่ใช่สมเด็จนี่เป็นเหรียญกูสามัคคีมีสุขบล็อกวงเดือนนะครับจริงๆเป็นเลี่ยมสองหน้าพอดีกรอบแตกก็เลยไปสั่งให้ช่างเขาทำทองมาใหม่ เลี่ยมทองมหาพิชัยสงครามตัวนี้เป็นไพลีพินาศเลี่ยมทองแท้นี่มีองค์เดียว สมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามนะครับองค์นี้ทองดีพระดีแต่ว่ามีรูจากการหล่อไม่เต็มเพราะฉะนั้นราคาก็เลยถูกใครจะเอารุ่นสามเลี่ยมทองเบาๆขอเป็นองค์นี้เลยนะครับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามแบบเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็องค์นี้สวยแชมป์ๆเป็นแบบนี้เอาไปจัดไปกล่องเดิมๆองค์ปฐมรุ่นสามมีสององค์จัดไปลูกแก้วมณีรัตนะเลี่ยมกรอบ ทองแท้ฝังเพชรนะฮะเป็นวรรณนินกสิณ พร้อมบูชาก็จัดไปและรายการสุดท้ายคือมีดหมอชาตรีด้ามฤาษีนะครับ มีดด้ามฤาษีนี่วัดท่าซุงสามห้าชุดนี้เดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะอะไร มีใบฝอยอาราธนา จากวัดโดยตรง เป็นราคาที่คุณจับต้องได้เอื้อมถึงได้ไม่แพงเกินปลุกเสกพร้อมองค์ปฐมรุ่นแรก ใครจะเอามีดนี้ผมคุณจะได้ใบอาราธนาเดิมทันหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ ก็ครบแล้วนะที่จะตั้งใจวันนี้ก็พอแล้วบางรายการนะมีองค์เดียวองค์เดียว มีอย่างเงี้ยมีสามองค์ยังพอแบ่งได้มีดอาจจะมีเล่มสองเล่มแล้วก็ว่ากันไป ทักก่อนได้ก่อนขอรูปขอราคาขอ detail ขอรายละเอียดได้ทางไลน์เท่านั้นคลิปนี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บท่านดูปุ๊บชอบใจปั๊บทักหาพงปั๊บทันทีเพราะบางองค์มีแค่ชิ้นเดียวจริงๆทุกองค์รับประกันความแท้ให้ตลอดชีพด้วยเกียรติของพงศ์สมบัติพ่อ ลูกหลานหลวงพ่อไม่เคยหลอกลวงใครกินขอให้เชื่อมั่นตรงนี้ว่าจากผมคือแท้ทันสากล บูชาได้อย่างสบายใจครับ เป็นยังไงกันบ้างครับอาจจะรีวิวไวไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะดูภาพแบบชัดเจนรายละเอียดพร้อมราคารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนคุณกรอกลับแล้วคุณแคปฟังที่ผมพูดแล้วถามผมมาทางไลน์ว่าราคากันทีละองค์นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชัดเจนเลยแล้วก็บอกราคากันดีๆเพราะว่ารอบนี้ ขอรับใช้แต่เพียงเท่านี้ครับไปมาทั่วประเทศแล้วได้มาแค่นี้จริงๆสแกนมาแล้วว่าพระดีน่าบูชาของหลวงพ่อมีเท่าที่เห็นนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจติดต่อนะครับกรุณา add ไลน์ช่อง contact ไลน์อยู่ด้านล่าง ลูกค้าใหม่ผมจะพูดอยู่เสมอว่าต้องเป็นไลน์ผมที่มีผู้ติดตาม เพิ่มเพื่อนมาแล้วคุยมาหาผมนะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆขอเป็นเบอร์โทรส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวจะให้กันทางไลน์แต่ต้อง add ไลน์มาก่อนนะครับชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันแล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจเผยแพร่บารมี บารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของพวกเราให้ ขจรขจาย เขาเรียกอะไรให้กระจายไปไกลนะเป็นบารมีหลวงพ่อเนี่ยเพราะว่า พวกเราเนี่ยลูกหลานอะไรที่ช่วยทางวัดท่าซุงได้ช่วยเผยแพร่บารมีหลวงพ่อได้ก็ช่วยกันคนละนิดละหน่อยอย่างผมถนัดเรื่องวัตถุมงคลผมก็รับใช้ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คุยกันต่อทางไลน์สวัสดีครับ